สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำในเรื่องของการวางแผน การเงินผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ ยู แอล ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่า ยู แอล แตกต่างจากแบบประกันแบบเดิมอย่างไร แล้ว ยู แอล เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ส่วนสุดท้ายคือวางแผนผ่าน ยู แอล เนี่ยดียังไง การวางแผนผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนมีเหตุผลหลักๆที่ช่วยให้การวางแผนของเราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ หนึ่ง ความมั่นคงในทางในในด้านการเงินค่ะ การมีแผนประกันชีวิตควบการลงทุนช่วยให้เรามั่นใจนะคะ ว่าครอบครัวของเราจะได้รับความคุ้มครองทั้งในเรื่องของการชำระหนี้สิน การใช้จ่าย หรือค่าใช้จ่ายในอนาคต หรือแม้แต่การให้เงินเนี่ยช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน เช่นการกู้หรือการถอนเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ สอง เป็นการสร้างทรัพย์สินค่ะ ประกันชีวิตควบการลงทุนสามารถเป็นเครื่องมือที่ดีในการสร้างทรัพย์สินในอนาคต การลงทุนในแผนประกันชีวิตที่มีการลงทุนด้วยเนี่ยจะทำให้เงินสะสมของเราเพิ่มขึ้นตามกำหนดและเวลาที่เรานั้นกำหนดไว้ค่ะ สาม การวางแผนเพื่อการเงินเพื่อการเกษียณนั่นเอง การวางแผนกับประกันชีวิตควบการลงทุนช่วยให้เรานั้นมีการเตรียมความพร้อมในการเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์การเงินที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เช่น การเตรียมเงินเลี้ยงชีพ หรือการออมเงินสำหรับการเกษียณอายุนั่นเองค่ะ สี่ เราได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ การชำระเงินเบี้ยประกันชีวิตเราสามารถได้ประโยชน์จากการนำเบี้ยประกันไปหักลดหย่อนภาษีประจำปี ตามประกาศอธิบดีสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ หนึ่งเจ็ดสอง ห้า เราสามารถปรับตัวต่อความเสี่ยงของเรานะคะ การวางแผนกับประกันชีวิตควบการลงทุนช่วยให้เรามีการปรับตัวต่อความเสี่ยงทางการเงิน โดยการลงทุนในช่วงเวลาที่เหมาะสม และก็เป็นการกระจายการลงทุนในหลายๆกองทุนนั่นเอง หก การสร้างฐานการเงินส่วนตัวค่ะ ของเราเองนะ การวางแผนและการเลือกประกันชีวิตควบการลงทุนส่งผลให้เรามีความรู้และก็ความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการเงินและก็การลงทุนค่ะ ทำให้เราสามารถตัดสินใจในการเงินที่ถูกต้องมากขึ้นด้วย สรุปแล้ว การวางแผนกับประกันชีวิตควบการลงทุนช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงิน และก็สร้างพื้นฐานการเงินที่แข็งแรงสำหรับอนาคตเราและก็ครอบครัวได้อย่างแข็งแกร่งมากที่สุด หากท่านใด หากท่านใดนะคะสนใจให้พวกเราเข้าไปคุยและให้ข้อมูลพร้อมทั้งร่วมวางแผนทางการเงินไปพร้อมๆกัน ผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือในแบบประกันอื่นๆ สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะลองทักพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ